วันนี้เราจะมาล้างรถกันนะครับ ด้วยเครื่องล้างเองนะครับ มีทั้ง โฟมน้ำแล้วก็ มี น้ำเปล่ามีลมด้วยนะครับผมครบวงจรนะกับรถของเราคันนี้ตอนเช้านะคนไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แค่ 20 บาทนะล้างแค่น้ำเปล่าลองดู หยอดเหรียญเข้าไป เอ้ยหยอดบัตรเข้าไป น่ากินไหม กินสิคะ เอานางไม่กิน เอานางไม่กินอ่ะ นี่นางไม่กินนะเอาเหรียญไป15 บาทก่อนดูที่ว่าจะล้างได้ป่ะ หยอดปุ๊บมันก็จะขึ้นตัวเลข15แล้วเราก็ลุยเลยนะครับนี่หัวน้ำนะครับหัวน้ำ เหลือ3 บาท มาดูคราบสกปรกว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะได้เน้นนะครับน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่า รถไม่ค่อยเลอะมากต่อจากนี้เราก็เดี๋ยวขอใช้หมดเลยแล้วกันนะครับ3 บาท อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างมือนิดนึงนะ เป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่ากดตรงนี้ ไว้ล้างมือล้างเท้านะครับ ส่วนอันนี้เป็นลมนะครับผมเผื่อไว้เป่าอะไรเล็กๆน้อยๆอันนี้เหลือ2 บาทละ เสร็จละเดี๋ยวไว้เก็บไว้ใช้กับลมด้วยกันเดี๋ยวมันก็หมดละต่อไปก็เช็ดรถนะครับเป็นผ้าขนหนูที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับซึ่งมันจะเป็นขนคือใช้ในการอาบน้ำนี่ลำบากแล้วก็เลยเอามาเช็ดรถดีกว่า อันนี้เช็ดหยาบเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็เอาผ้าอันนี้เช็ดให้ แห้งสนิทแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ เอามาเป่าเหงื่อแล้วกันเหงื่อแตก โอ้ลมดีอยู่นะ เหงื่อจะได้แห้ง โอเคจบหมด เรียบร้อยเราก็ดูอุปกรณ์นะเก็บให้เรียบร้อยเมื่อกี้มานี่สายระยงระยางของ คนที่แล้วเราก็ต้องมาเก็บนะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะมาทับสายเขา เสียหายได้นะครับก็ต้อง ช่วยกันดูแลอุปกรณ์เขาด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันพังขึ้นมาเขาจะมาปรับเราได้มันมีกล้องวงจรปิด นี่ก็เก็บให้เรียบร้อยมันจะแห้งไวนะผ้าเช็ด ผ้าขนหนูก่อนแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดกับผ้าชามัวเนี่ยฮะมันจะแห้งไว ย่นระยะเวลาไปได้เยอะ อันนี้น้ำที่เรากันไว้ก็เอามาล้างเท้านะพอดีเท้ามันเลอะนะครับ